ปลาเข็งนะนี่ปลาเข็งบ้านเฮานะนี่
ปลาเข็งนะปลาเข็งบ้านเฮานะนี่เลี้ยงปลาหมอบอก
เลี้ยงปลาหมอบอก
ครับปลาหมอ
เออปลาหมอปลาหมอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่นาอิ๋วนะคะ ที่นาอิ๋วสายหมอ channel นะคะนี่มาเบิงนะคะนี่พอเพิ่นมากินข้าวปลาน้ำค่ะ
เออตีเขาตีหยังแก้เขาแก้หยังหน้าแต่ว่ามีหยังมีหยังหักกันแพ้กันดีก็เท่ากันเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
มานี่สันพี่น้องมารวมกันเลยนะครับเนาะนี่มาหอดแล้วมาหอดนี่ยกกระสอบกระสอบนี่เอา
ป่านะค่ะป่า
ครับนี่นี่ นี่บาบาดีมากอันนี้ผู้ดีที่เป็นเชฟโรเล็กนะครับเชฟโรเล็กเชฟโรเล็กครับป่าเอามาผีคนเนี้ยอุ้ย
กะละมังลูก โบแมนนี่กะละมังไงนี่ โบแมนเอาไว้เลย เอาเชฟเชฟไปทำสิคะเชฟ หลานทำไม่ได้อะค่ะ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา บุ้ย ป่าใหญ่ได้ค่ะมื้อนี้ห้าสิกินข้าวปลา เอาถึงเสือพ่อบาท
นี่ปลาดุกก็มี
พริกลงป่ะค่ะ นี่คือปลานิ่นนะจ้า
ปลานิ่นปลาซีพี
ปลาซีพีค่ะ
ครับ นี่ ปลาตะเพียนนะครับ
ปลาตะเพียนนะคะ
นี่ปลาตะเพียนครับเดี๋ยวจะต้มจะก้อยคุยกันน้ำมัน
<laughs> ต้มก้อยคุยกันน้องออม อันนี้โหลดพอเอาไว้ข้างนอกโหลดพ่อนะครับ
พอแล้วพอแล้ว
พ่อแล้วมันจะออก
เอ็ดธุรกิจบ้านหลังออกมา
เชฟโรเล็กเพชรเฮด เออมันดีดเด้อ เลขกับงุ่มเลย อันนี้พ่อบาสิเป็นเชฟนะคะผุนนะห้างก็เอาอยู่ผุนข้างหนึ่ง
เออพ่อบาเอกราชสุวรรณภูมิ
อ๋อพ่อบาเป็นเอกราชสุวรรณภูมิค่ะบอแมน เล่เอาลงเลย อันนี้ปลาที่ห้างแซลมอนเอาขึ้นมานะคะนี่นี่นี่ลูกเฮ้ยมันจับนี่มันจะดีดแต่ของตีเนี่ยต้องเฮ็ดแบบนี้
แม่มันก็บ่บอกแม่ว่า แม่ก็บ่บอกแม่ว่า เที่ยงหนึ่งเขาไป
นี่เด้อค่ะนี่ปลาที่เฮาได้มานะคะ ปลาดุกตัวนี้น่าจะแต่ด้านโดนแล้ว อันนี้ปลาเฮาเฮ็ดเฮาเลี้ยงเองนะคะ เราเลี้ยงเอง เลี้ยงไว้ถ้ากินยามเรามีการมีงานจั่งซี้แหละ เราเกี่ยวข้าวเนาะ มื้อนี้ขนข้าวขึ้นนา
อืมอืมพี่น้องมายามนี่ก็สิมาคุยกันอ้อมๆแม่ก็มานำมีหยังมีหยังก็บ่มีพิษภัยหยังดอกนี่มาก้อยปลาใส่มะแดงเนาะใส่มะแดงเด้อเออ
ค่ะ
<laughs> ไปฮอดตอนพักนี่เด้อแดงเด้อมีหยังมีหยัง
อ่า นี่ค่ะ
ครับ เอาต้มอยู่เนี่ย
อันใดเกาะ
ต้มน้ำอยู่เนี่ย
ต้องถามลุงมูล เรากำลังสิเอาปลาอีกนะคะ อันนี้คือเป็นปลาที่เราเลี้ยงนะคะ เลี้ยงในสองกระชังเป็นปลาเข็งนะคะ ทางพู้นก็จะเป็นผักพายค่ะ ไผ่ผักพาย บรรยากาศบ้านบ้านเราค่ะ อันนั้นก็เถียงลมพัด เถียงนอนวันลมพัดออกเบิดแล้ว ลมแรงนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ น้ำมันเลยสีงาม ค่ะ หม้องนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงหอยเชอรี่นะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ตายไปบ้างนะคะ เพราะว่าน้ำมันร้อนนำ แล้วก็แม่เลาก็ดำผักพายไว้ ไว้นะคะ เนี่ยมันตายไปนำแบบ บ่ทันได้ต่อน้ำมาใหม่นะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ใกล้ อืม นี่นะคะ หอยอะค่ะ หอยที่ยังยังยังนะคะ ก็บ่หลายดอกค่ะ เพิ่นเอาบักหุ่งให้กิน เลี้ยงผักพายไว้นำนะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเอาปลานะคะ น่ะเพิ่นใส่มอง ย่างไวบ่ได้นะคะ เพราะว่าใส่ขาไปนำ ขาบ่ดีนะคะ ตัวนี้เราจะปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์มานะคะ จาก พู้น พอมันล้นออกสระ ก็จะมานี่โดยอัตโนมัติเองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ไร่นี่ก็ได้ข้าวหลายสอบอยู่นะคะ แต่ว่าปีนี้ก็ เอามาลองเฮ็ดหอยแล้วก็จะแบ่งเลี้ยงปลาเป็นโซนนะคะ บ่ทันได้เฮ็ด ก็คือเอาน้ำเริ่มเอาใส่แล้วนะคะ จะเป็นน้าอึ่งกำลังใส่มองนะคะ เอื้อย ใส่มองเอาปลา ปลาที่เราเลี้ยงนั่นล่ะค่ะ เลี้ยงอยู่ศาล ปลานิลนะคะ เราซื้อมาปล่อยไว้แล้วก็เลี้ยง อู้ มีแต่ตัวงามงาม ก็เดี๋ยวจะเอากลับไปกินนำนะคะ เพราะว่า จะกลับ ไปเฮ็ดงานแล้ว มาหลายมื้อแล้วนะคะ เราก็เลี้ยงเองกินเองนะคะ อืม อันนี้ก็เกิดจากลมพัดลงนะคะ เป็นร้านนั่งเล่นนอนเล่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเรือนนะคะ เรือนที่เฮ็ดไว้นานะคะ แต่ว่าบ่ทันได้แล้วค่ะ บ่มีงบ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ลูกเรียนสามคน พอเรียนจบก็มีค่านั้นค่านี้ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ด นี่ล่ะค่ะ เนี่ย อันนี้จะเป็นหม้องสีข้าวนะคะ อันนี้ในในในบ้านก็รกรกแหน่เด้อค่ะ บ่ทันได้เฮ็ดแล้ว พ่อเฮ็ดเอง อันนี้จะเป็นโรงสีนะคะ โรงสีที่พ่อเลาเอารถอีแต๊กสีนะคะ เข้ามานี่ก็รกรกนะคะ อันนี้จะเป็นหม้องพ่อเลี้ยงหนู แต่ว่าเบิ่งบ่ได้เพิ่นว่า มันกำลังไข่ เอ๊ย มันกำลังออกตอนนี้ แต่ว่าเราเบิ่งบ่ได้ จะเป็นพ่อนะคะ
เออค่อยไปแล้วก็แล้ว
พ่อบัตรก็น้าเพิ่น
โทรมาว่าให้เราไปหาคนไข้อยู่โรงพยาบาล
เชฟ อันนี้ออก YouTube ค่ะ
โลเลยครับ
อย่าหน้าแดงดิเสียบ
นี่ออก YouTube ค่ะ
ไม่ใช่ครับ นี่กำลังจะต้มนะจะต้ม
โอ้ยแม่นว่าหานึกว่าจะเชือดคอเด็กอยู่นี่เนี่ย
ถือปากเลยครับ
กำลังจะต้มนะ
<laughs> อันนี้เชฟกำลังจะเฮ็ดเด้อค่ะ
ครับ
เสียบหนีไปไกลเลยเดี๋ยวสิมาถือผ้า
ไม่ใช่ครับ นี่นี่ครัวแล้วครับ
ครัวแล้วครับ
ครัวแล้ว
กลัวแล้วครับ
ครัวแล้วครับ
เขาสิหัวขวนว่าผู้เขาเฮ็ดผิด
อันนี้ปลานะคะปลานิ่น
ไข่ถึงเล่า
ปลานิ่น
ปลาปลานิลนะครับ
โยมาเฮ็ด
เออ
อันนี้นะคะ ได้ให้พ่อเราเฮ็ด เราก็ต้มน้ำเตรียมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจั่งเบิ่งยามสุกเนาะ เชฟกำลังเถียงกันเด้อค่ะ
ไม่กูที่ต้ม ที่ต้ม
เรียนจังไดเขาเฮ็ดเอาเงินอยู่
ก้อยซ้ำยังพอแล้ว
เออผ่านมา
เอา
เรียนเจ้าสิบ่ไปบ่
เอานี่ ค่ะ นี่มันจังเข้าค่ะ
พ่อปะ
พ่อ
เอาแล้วใต้
อะ
ครับ
เอาแล้วใต้ว่า
พ่อปะ
อันนั้นมันบ่เข้าเด้รุ่นนั้น
กับพ่อ บ่บ่ไอ้เดี๋ยว
ได้มาตีกันและบ่
แล้วแล้วใต้มันสิพ่อบ่นี่ก้อย
พ่อพ่อพ่อ
พ่อกับพ่อ
โอ้ยจะไปเฮ็ดหลายเฮ็ดหลายมันกินบ่เบ
ใส่
เออิ
ด
เจ้าสิก้อยจักตัว
สองอ่ะ
สองเท่านี้ตัวหนูผู้เดียวก็บ่เยี่ยม
อืม
สามติล่ะค่ะ
เออแล้วแต่
มาเบิ่งดู
แล้วแต่แล้วแต่
ปลานิ่นสองนิ้วกับปลาปากสามนิ้ว
โอ๊ ย
เจ้าสิเห็นหนูดมเอาบ่
แม่หาตัวน้อยๆมาได้เฮ็ด
มึงเป็นแมวนี่ดิ
ยืมหน่อยมัน
นี่ล่ะค่ะบรรยากาศบ้านๆเรา
เออนั่นนั่น เออดีแล้วที่แบบเออเอามาลงครับ
<laughs> สองตัว
เออครับครับ
สิได้กินบ่ก่อยอย่างนี้
กินกินแล้วเนาะ ไปพ่อแล้วสั่ง
ครับ
เอาเกลือมาใส่เลยเกลือเกลือมาล้างเอามา
เดี๋ยวผมเรียนแล้วผมเดี๋ยว
ค่ะ
จะพยายามกันลั่นนะครับนะมีอย่างมีอย่างสัตว์พี่น้องกันนะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับเออจากน้องไปไกลแต่ว่าคนอยากไปอยู่ไม่ต้องการอยู่ครับ
เอ้า
อยากไปไม่ต้องการอยู่ครับ
เนี่ยนี่กูสิได้กินบ่ก้อยปลา
อยากไปแม่ทองคำเอ้า
เออกูจะดู
ถ้าอยากไปแม่ทองคำลองโชว์จักสเต็ปเนี่ย
ครับเอ้านี่ตอนไม่ต้องการตอนนั้นผม
ปล่อยปลายังผมผมต้มเด็กกินนี่ครับ
โอ้ได้ปลาดุกนึง
ลองโชว์จักสเต็ปเนี่ยค่ะ
ครับเอา นั่ง นั่งยองยอบนคันนาที่พ่อสอนไว้เอาอันนี้อันนี้มีมีน้ำโคกมานะครับมีน้ำโคกมาให้ เชฟโรเล็กครับเชฟโรเล็กครับแต่กับบ่เป็นหยังครับนี่นี่หมูหมูหักหลายหมูหักหลายหักเชฟย่านเชฟไม่ได้กินครับ
<laughs> โอเคค่ะ ให้เชฟกินน้ำโคกกันนะคะ
โอ้ถ้า
ที่ตอนอิ๋วเอามาเลี้ยงนะคะ
แปลจ้าแปลเจ้า
เนี่ยปลาเข็งนะคะ
สั่งแปลเปลี่ยนพลัน
อ่ะเปิดกล้องนี่
เด้อพี่น้องมาที่นี่เฮาสิมาเบิ่งว่าเฮากางมองไว้แล้วได้มองได้ปลาบ่เด้ออยู่ในมองบัดนี้ หน้าเพิ่นกำลังสิเอาขึ้น
หอยไว้แล้วหอยไว้แล้ว บ่ได้กินดอกละก้อยปลากูนี่ ตัวใหญ่หรือตัวน้อย คันตัวน้อยก็เอาตัวน้อย มีสองตัวเด้
กำลังเอาปลาค่ะอุ้ยคือสิเป็นตาตัวใหญ่
แก้ว
มันติดอันนี้วะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันอยู่ไสบุมีมีสอง
แม่มันบ่นี่
ตัวใหญ่เกินบ่นี่
แต่ตัวใหญ่ตัวบ่ฮู้มาปล่อยแล้วนี่
บ่เอาก็ปล่อยเอาตัวใหม่
อู้ โอ้ยอุ้ยแม่มันก็ตัวใหญ่แท้
บ่ไก่
มาทั้งคู่เนาะถึงทั้งคู่ก็คัก
บ่แม่นบ่หัวยัง
ปาด
แม่ง
แม่เอาไว้ซะ
เอาไว้ก็เอาไว้
มันเป็นแม่บ่แม่นบ่ เพิ่นสิให้เอาไปกินเด้อค่ะ ปลาหยังเกาะค่ะนี่ ปลาในปลาในทองเด้อค่ะพี่น้องมึงแหน่ แต่ว่าน้ำสาเราสะอาดเด้อค่ะมันมันบ่คาวเพราะว่ามันเป็นน้ำโซลาร์เซลล์
โลดไป
อือ
ซื้อได้บ่ล่ะ เอาไปแล้ว
บู๊ มันก็ใหญ่โพดใหญ่เหลืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปาด อุ้ย
มันก็อยู่แต่นี้
นี่คือปลาเข็งเด้อค่ะนี่ ปลาเข็งเราเอามาปล่อยแต่โดนๆพู้น โอเคค่ะปลาเข็ง ปาด ปลาเข็งหรือปลานิล <laughs> บู๊ย มึงเนี่ย คือใหญ่แท้ ใหญ่กว่ามือสิใหญ่ส่ำมืออยู่ค่ะ ปาดเบิ่งแหน่พี่น้อง
ปลาเข็งนั่นนี่ปลาเข็งบ้านเฮานะ
ป้าหมอครับหมอจริง
นี่เลี้ยงเอ้าปลาหมอบอก
ครับป้าหมอครับ
เออเออปลาหมอปลาหมอเออ
โอเคค่ะนี่ปลาหมอนะคะ
ครับมีหยัง บู๊ยยังอีหยังคือใหญ่กระดอดเนาะ
จังหวะมันจังจังหวะเลือด
เฮ้ยน่ากูบ่อึดบ่อยาก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราสิก้อยปลาต่อค่ะ
เออ เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เออ
บ๊ายบา
เออ
ย